อุ้ยลิลลี่สีชมพูสวยจังเลย ไม่น่าละหอมแต่เช้าเลยเนี่ย เออผุนน่ะงามข่อยมากมาก อืม งาม นี่ก็ดอกวาสนาโอ้ยดอกหวานเศรษฐี โชคลาภอิหยังก็ว่าไป โชคลาภโชคก้อย นี่กำลังออกดอกตรงนี้ โอ้ยเห็ดนี่ ข่อยบ่ได้เอาเข้ามากินเด้อปล่อยเข้าไว้มันงามโพด ซุปแซ่บแซ่บตัว เดี๋ยวมันก็เกิดอีกสนดอกวะ เอา ดูสิเอาบ่เนี่ย อืม มันก็อ่อนๆอยู่เด้ล่ะ มันก็พอกินได้อยู่ที่แรกว่าจะ สิไปขยันต้มอยู่บ่เนาะขยันต้มซุป ไปไว้ซุปเด้เนี่ยมันมีเนาะ เอาอยู่บ่วะ ถ้าเอานี่งานใหญ่เลยเด้นี่งานสร้างเลย อืม มันก็แซ่บอะนะ เอาดีกว่ามั้ย เรื่องนี้ แซ่บอยู่เด้ เอาหรือเปล่าชั่งใจก่อนเด้อจะเอาเปล่า แต่ก็เก็บไปเยอะแล้วนะ ถ้าไม่เอาเดี๋ยวมันก็จะ <coughs> ออกอีกอยู่หรอกว่า เอาดีกว่าดีกว่า ฉันก็ต้องไปต้มเนี่ย ต้มออก เอาไปอันนั้นเอาสักหน่อย ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ไม่เอาแล้วทีนี้ก็ เสียดาย อืม คนนะคนนะพี่น้อง ก็สวย อืม เห็นไหมล่ะงาม ถ้ามันเบิดแล้วมันสิเสียดายเด้เอาไปกินโลดละ มันบ่ อยากนึกจะกินซุปขึ้นมามันไม่มีนะ เสียดายบางหันนะเอาได้เป็น ไอ้กะละมัง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแล้วบัดนี้เน่าถิ่มแม่ไอ้ฝนตกมาน่ะนะ ฝนตกเลยทำไม่ทันน่ะเสียดายมากเลยก็เลยเอาทิ้ง ทิ้งปล่อยให้มันเป็นปุ๋ยนั่นแหละก็ไม่ได้ทิ้งเปล่าหรอกก็ให้มันปล่อยให้มันเป็น ปุ๋ยเป็นอะไรไป เกิดประโยชน์กับต้นไม้ไป มันก็ออกจะ ถึงแก่มันก็กินได้เห็ดอันนี้เราเอาไปซุปไง ถ้าอ่อนเราก็ไปผัดกับเนื้อ เนื้อสัตว์เนื้ออะไรเงี้ยใส่หมูใส่เนื้ออะไรเงี้ย แต่ว่าพูดถึงมันดอกมันใหญ่เนาะ โอ้ยพอน่ะเห็นว่า อืมหอมหวดหวดพอน่ะโอ้ยพอน่ะ อืม ก็ยังใหญ่เลยเด้ เออมันสิมาทำลายอันนี้พอได้เนี่ย สิมาถืออันนี้ข่อย มันสิมาถือดอกไม้ข่อยตายเด้มันถือ อุ่มอยู่นี่ อืมเนาะ แกนมันอ่ะ โอ้โห มันก็อ่อนอยู่หมองแกนมันนี่ อืม อืม อืมเนาะ เอาไปต้มเด้บาดนี้พี่น้องอืม อ้าว โอ้เบิดมือแดดบ่ออกแดดเพิ่งแดดเพิ่งออกไป แดดออกแล้วที่นี่ นี่บ่ายสองแล้วเพิ่งจะแดดออกแต่มาเช้านี่ เดินเลาะป่ามาแล้ว ได้เห็ด เกือบเครื่องถังพนละ เห็ดนางรม แต่นี่มาเจอเห็ดนี่ก็ ก็เจอหลายวันนั่นแหละว่าจะไม่กินแหละแต่ทีนี้ นึกไปนึกมาเสียดายถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดอีก ก็สิเอาไว้ซุปกินเนาะไว้กินหน้าหนาวไงพี่น้อง ปีที่แล้วเนี่ยก็ ก็แล้วย้อนหนาวย้อนเห็ดอันนี้แหละพี่น้องเอาไปซุปอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนเห็ดกระด้างเห็ดอะไรบ้านเรานี่แหละ แต่มันอ่อนก็เห็ดกระด้างเห็ดบดอยู่เด้ นี่เห็นแล้ว เราก็จะล้างออกแล้วก็ดึงออกดึงออกแล้วก็ต้ม เดี๋ยวหาถุงมาใส่ก่อน ฉีกออกก่อนก็ได้เข้าไปล้างนี่เห็นเนาะ นี่มันจะเป็นจังสีเนาะนี่เห็นเนาะ เนื้อเขา เพื่อจะจะให้มันสุกง่ายแล้วก็ฉีกออก ฉีกออกแล้วก็เอาไปต้มพี่น้อง นี่ไปหามาจากในป่านี่เห็ดนางรมทอง นางรมทองกับน้ำร่องขาว ใส่หน้าบานทั้งก็ใส่กัน ถังแม่ไปไหนล่ะไอ้หนูเอ้ยแจ็คจอด ถังไอ้ใส่ไอ้ เห็ดแม่ไปไหน ว่าเดี๋ยวเอาถุงมา อ้าว พูดนะส้มดอกไม้ส้มไปส้มมาละอดใจไม่ไหวไงโอ้ดอกนี่ก็สีสีอัน ดอกนี่ก็คงจะสีชมพูเหมือนกันแต่ไอ้ไอ้ไอ้สองดอกที่มันร่วงโรยไปมันเป็นสีขาวเนี่ย สวยงาม ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ ว่าจะไปทำความสะอาดตรงโน้นป่าตรงโน้นนะ ว่าสิไปตัดป่าสักหน่อยตรงโน้นโลกๆนู่นนะไปตัดสักหน่อยดีกว่า ไหนๆก็ออกมาแล้วไปทำความสะอาดก่อน เผื่อเจอเห็ดอะไรอีกด้วย